เอาครับมาพูดคุยกับผู้ชนะนิดหนึ่งครับเพชรสหรัฐนะครับผม Where are you come from Where are you from ไม่
ครับ ครับ
ชลบุรี
เห็นอ๋ออ๋อชลบุรีก็เห็นเห็นเห็นสหรัฐไง ก็นึกว่านึกนึกว่าเอ่อเกิดที่สหรัฐอเมริกาเพชรสหรัฐ โอ้โหวันนี้ชนะคะแนนนะ
ครับ
เป็นไงบ้างมันมันมันบีบบีบมันเลื่อนยังไงอะไรยังไงเอ้า
ไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
โอ้ยยกยกไหนอ่ะที่ไปโดนเข่าอ่ะ ยืนยืนยืนเลยไหมยืนนิ่งเหมือนเคารพธงชาติอ่ะยกไหน
สามยกสาม
สองสามมันมันยังไงมันยังไงไอ้จังหวะนั้นอ่ะบอกหน่อยนึกนึกนึกว่านึกว่านึกว่าไอ้หกโมงเคารพธงชาตินี่ทหารนะทหาร น้องก็เป็นทหารนะเนี่ยอ่ะเป็นไงว่ามันมันโดนเขาไปยังไง
ยกไม่ทัน
เหลือ เขายกก่อนเรายกไม่ทัน
ใช่ครับใช่
โอ้โห แต่ว่ายกสี่ยกห้าก็
ครับ
กลับมาได้เนาะมีหลายก๊อกนะชนะกี่ครั้งแล้วครับเพชรสหรัฐ
สองครั้งครับมาต่อยที่นี่ครับ
เอาเพิ่งต่อยที่นี่กี่ครั้งนี่
ครั้ง
สองครั้งเองเหรอฮะ โอ้โหสองครั้งชนะสองครั้งเลย เข้าตาซ้อเอนะซ้อเอดูอยู่ อ่าเป้าหมายในการชกมวยอยู่ที่ไหน
เอ่อก็อยากไปชกกัน
อยากไปชกวันนะได้ไหมคิดว่า โอเคไหมเห็นเพื่อนไปต่อยเราก็อยากไปต่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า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 เป็นทหารที่ไหน
เอ่อค่ายชลบุรีครับปืนใหญ่
ชลบุรีอ่าปืนใหญ่เป็นทหารปืนใหญ่
ครับ
โอ้ยเอาละครับเพชรสหรัฐมาแล้วครับอ้าวฝากพี่น้องติดตามหน่อย บอกให้เลย
เอ่อฝากพี่น้องชาวโคราชนะครับ ช่วยติดตามไฟต์ต่อไปด้วยนะครับทำเต็มที่ครับ
อ่า ตามเต็มที่นะครับผมเอ้า
ครับ
ลูกพี่เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ วันนี้ก็ทำได้ตามแผนนะ
ตามแผน
อ่าถึงแม้
มันมีจังหวะที่
ยกสามแต่ว่าดูแล้วก็ไม่น่าตกใจเพราะ
โอ้โห ใช่ไหม
ต้นยกเราทำไปเยอะมาก
อ๋อ
ล้มกิ้งล้มหงาย
เออตอนนั้นมันไปยกนะ
ใช่ปลายยกแล้ว แต่ก็ไม่ไม่ตกใจอะไรครับเพราะว่า
ครับผมครับผม
ร่างกายเขาไปได้เรื่อยๆเราเชื่อในความต่อเนื่องของเขา
อ่า น้องบอกว่าอยากไปวันไปได้ไหม
อ่าไปจริง ๆ แล้วเราเราตั้งใจนะผม้เราตั้งใจเป้าหมาย
โอ เป้าหมายเป้าหมายอยู่ที่นู่นอืม
แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยขอให้ได้เป็นคู่เอกที่นี่ก่อน
โอ้ตอนนี้ตอนนี้เป็นคู่ไหน
เป็นคู่สอง
คู่สองเอา
อ่าเดี๋ยวขอ
ตอนมาใหม่ๆคู่แรก ตอนนี้คู่สองต่อไปคู่สามนะ
ใช่ครับคู่สองแล้ว อ่าครับ
ต่อไปขึ้นรองคู่เอกแล้ว แล้วอนาคตนี่คู่เอกแน่นอน
อ่า แน่นอน
อ่า
อ่า ขอไต่ไปเป็นเป็นเป็นขั้นเป็นขั้นไป
ครับผม
นะครับ
ครับผมเอาละครับผม เดี๋ยวก็เป็นคู่เอกนะ ยินดีด้วย